สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสวยๆหลังจากลงท้องทามันนี่พาพี่น้องกันโคกครับ หาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหาว เมื่อบ้านโคกโคกทักบนครับ มากับมา หากินเห็ดเลาะเบิ่ง โดนโดดจังพ่อดอกนึงครับเนี่ยมาพอดีมาพ่อเห็ด เห็ดดินพี่น้อง สามอันครับ เห็ดแจงครับเป็นเห็ดแจงได้นี่พี่น้อง เนี่ยบ้านจักไปทางไหนบุเพียงปวดทั้งผลลงมา คนที่โปมน้ำมันหรอพี่น้อง หาเบิ้งพ่ออย่างเก่าแล้วครับ พ่อเห็ดกระเจี๊ยบเห็ดพ่อชิบโปมมาก้นเม่มกันครับ ว่าจะเป็นแนวกิน โคกป้ามันนี่ ไปเอาไปใส่ตากันครับ หามาก็มาปล่อยเห็ดแดงเลยพี่น้อง เห็ดแดงใหม่ครับ สองอันครับ เอาเอามาไว้บาทได้ไง ผมงอมยังพี่น้องเอ้ยครับ อายุให้กินไป พอเห็ดยังบ่น่ะ เห็ดเผืองบ่นะพี่น้อง มันนี่พอเห็ดยังเอาหมดครับเห็ดเผืองเอากันครับ เห็ดปวกก็ได้แล้วพี่น้องนั่นเห็ดแดง
เขาเฮ็ดละโงกเ
สองอัน เห็ดละโงกก็ได้สองไข่บ่นะ แต่มันเห็ดเก็บเอาหมดแล้วครับบ่ได้ว่าแต่มันกินได้ เก็บไปเรื่อยมันควายได้แล้วครับ เฮ็ดจังซั่นนี่ เห็ดบนเห็ดกินครับเห็ดเบี้ยครับ เห็ดเบี้ยเต็มอยู่มั้ง เลาะไปเรื่อยครับ เห็ดดินพี่น้อง คือเก่าครับ มันเป็นเห็ด ตัวนี้ก็อยากหาห่างๆแน่แหละครับเห็ดเพราะว่ามัน มันตกมามันหึ่มเกินประมาณครับ ซุ่มเกินประมาณก็บอกพี่น้อง เห็ดดินครับ พอได้เห็ดดินหรอพี่น้องเอ้ยครับส่วน ส่วนอื่นก็เกิดห่างๆเห็ดไข่เกิดห่างๆครับ เห็ดละโงกก็ห่างๆ ส่วนมากสิเห็ดดินเห็ดแดงละเกิดครับ เห็นเลาะไปเรื่อยครับ โอ้ยบ่เห็ดปวดดอกนี่นะพี่น้องเอ้ย ผู้รู้อยู่นี่ครับ นี่มาเอาแต่แม่เอาเสียมาจ้องเห็ดปวกเลยแล้ว พี่น้องมึงเนี่ย เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก ผู้รู้อยู่เนี่ย เสียมาเสียมา
อันใหญ่แท้
พี่น้องอันนี้ ร้านเอาไห้ครับ ปวดปื้ยขาทำขาคนหรอพี่น้อง ปาดซ้ำหมเบอร์สี่สิบตัวพี่น้อง ผู้บาทพะโลครับ ไป หาไปเรื่อยครับได้ไปเรื่อยครับอันสักก็มาหาคือกัน ไปหาไปเหมือนกันครับ เห็ดดินนี่แหละพี่น้อง มีแต่เห็ดดินครับ ช่วงนี้เห็ดดินแน่ นี่ ในบ้านเจ้าไปใส่บู ล้อมกันไปเรื่อยครับ เลาะไปเรื่อยได้ไปเรื่อยสิล่ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้องเอ้ยซ้ำผมเบอร์สี่สิบแล้วครับ เห็ดปวก โอ้แม่บ้านก็งุ่มๆเศร้าๆอยู่ ทำรอไปเหมือนกันครับ แม่บ้านนี่พอเห็ดแดงวะนี่พี่น้อง เห็ดแดงเห็ดมุ่น
เห็ดแดงคุณ
พี่น้องเอ้ยครับ แดงปลาไหลผมครับ
มันก็ได้เห็ดปวกใหญ่แท้จ้ะ
เก็บเอาเก็บเอา เก็บไม้เรียกควายได้ไม้เรียกครับ มือสองอันนี้พี่น้องเอ้ยครับ เห็ดละโงกดำครับ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดจีเดียนนะพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยพอไปเรื่อยละ หาไปเรื่อยก็มาพออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเพิงหวานพะนะเพิ่นว่า คือบ่มีมูลบ่ครับ ถ้ามันออกมันสิออกเป็นหมู่เด้พี่น้องครับ สีคือใบตองแล้วพี่น้อง หายากครับ จะมีหมู่ออกทีละสามดอกสี่ดอกหมดแล้วครับ ที่เราเลาะกันนี่ ตาบ่ดีบ่เห็นหรอกครับ เห็นเห็นอย่างยาก ไปเลาะหาไปเรื่อยครับ พี่น้องหาไปเรื่อยครับมาสอด เดินพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำแม่บ้านครับ เดินมาหลายแล้วครับเป็นเฮ็ดแจงนะพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยนะครับ ไปโคกออกจากโคกฝั่งนี้ก็เดี๋ยวมาโคกฝั่งนี้แหละครับหม่อมทางมา หาเลาะเบิ่งน้ำกัน อยากหาอยากแน่น้อยหรอกพี่น้อง อากาศมันบ่เอาครับ อากาศมันยังเย็นอยู่ อากาศเอาเมื่อใดก็ยังเฮ็ดมันสิออกครับ หาไปมันกันจังซี่ล่ะ เลาะไปมันกันเรื่อยๆครับจากออกจากโลกนึงมาโคกนึงครับ มามาพอคือเขาล่ะครับ เห็ดปวกพี่น้องปวกจะมันดอกน้อยดอกนี้พี่น้องเอ้ยครับ นี่ เห็ดปวกกิ๊กเห็ดปวกตาบน้อยบ่พี่น้องครับ เห็ดปวกกิ๊กที่มีมูล่ะครับ ดอกน้อยดอกนิด สมุนเหรียญบาทล่ะครับ นี่ เราหาหมูมันครับ มาเบิ่งโคกนี่สิมันบ่มัน โคกมันก็ได้แน่ครับ มาเบิ่งกันเบิ่งอีกโคกหนึ่ง โคกนี่โคกเทิงนะพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยครับ มาปล่อยต้องให้แท้บ้านเพื่อเราพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ปล่อยห้อยงัดเอาครับสองอันเลยครับ เห็ดหยังเห็ดปวกมึงส่งงัดเลิงสิครับ ไข่บ่งัดเลิกดอกพี่น้อง เลาะหาไปเรื่อยครับ พ่อหมู่เพิ่นเหรอพี่น้อง เป็นเห็ดปวกกิ๊กครับ โอ้ยเห็ดปวกกิ๊กเห็ดปวกกิ๊กเฒ่าดอกพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ดอกนี้นุ่มๆอยู่ครับ สามอันครับขุดสองอันนึงพี่น้อง น้อยๆครับ น้อยกันหน่อยโอ้ย เพิ่นกินขากินหมดแล้วครับ บ่ดอกครับมันมุนแล้วครับ นี่ จวนแล้วพี่น้อง ไปหาเราไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยก็มาพ่อเรื่อยๆพี่น้อง เห็ดเผืองครับ กินได้ถึงบูบูขึ้นไปแต่นั่นแหละบู โอ้ยนี่พี่น้อง เห็ดเผือง เอาก็ละครับบ่ทันได้แก่บ่ทันได้เฒ่าปานใดครับ หาเก็บไปเรื่อย เก็บไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยแหล้วครับ มันก็ได้เห็ดผมมันสามดอก ปุ่นนึงพี่น้อง บ่แม่น แม่นเห็ดอยู่มันเป็นเห็ดกินครับ เราหาไปมันกันจังซี่ล่ะครับปุ่นอีกหนึ่งพี่น้อง เห็ดเผืองครับ นี่เห็ดเผืองนะพี่น้องนะ สองอันครับ นี่อ่อนๆอยู่ครับ เห็ดเผืองพี่น้อง ไปหาเลาะไปกันจังซี่ล่ะครับก้มหัวก้มกล้วยไปจังซี่ล่ะครับ เลาะไปเรื่อยก็ติพ่อไปเรื่อยแล้วครับ นั่งอยู่หม่องเดียวบ่เห็นนะพี่น้องต้องย่างหาครับ ย่างไปเลาะไปจังซี่ล่ะ เลาะกันไปเรื่อยครับ ไป บ้านเราเบิ่งกันปะนะ มันเป็นหยังพี่น้อง
ทางคนทางเทิงทางเทิง
ไปเบิ่งครับ พี่น้องเอ้ยว่ามันแห้งยังนี่ครับ
ไม่ได้นะ
มึงดู
ไม่ได้แห้งยังดอกอะ
แห้งเห็ดเน่าโอ
ว้า เฮ็ดนั่น้แห้งเน่าโอ้ย
ย มันขึ้นบ่ได้มันเลยเน่า มึงเนี่ย พูดนะ โอ้ย เห็ดจังไดเป็นจังซั่นพี่น้องเน่าครับเอาบ่ได้ดอก
เป็นบ่ได้ เอาบ่ได้เป็นเสีย
เอาแต่มันเสียนั่นล่ะเนาะ หารอบกัน
โอ้สากได้ก็บ่บ่ได้ซ้ำสากพ่อก็บ่ได้ซ้ำ
แห้งก็แห้งซื้อดอกแห้งเห็ดเน่าครับมันขึ้นบ่ได้ครับ นี่มันจะเห็ดดินแล้วนี่ ปอดจังนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดหน้าขาวครับ ได้มาหลายเตือแล้วพี่น้อง แกงไงแล้วล่ะครับ เราหาไปมันกันอีกจังไหมครับ ว่าได้เติมกัน เก็บไปเรื่อยได้ไปเรื่อยแล้วครับ เราไปในตีนโขกตีนปลาดิล่ะนั่นเห็ดแดงเห็ดดินดอกนึง นี่ดอกนึง นี่แหละพี่น้องเก็บเอาแต่ดอกเพิ่นบ่เอาหรอครับ ดอกเพิ่นเอาเขาก็บ่เอาครับ เห็ดดินพี่น้องเห็ดดิน ไปเลาะไปเลยครับ ไปหาเลาะไม่สิล่ะครับ เปิดมามันยังนี่เห็ดยังนี่ โอ้ย เห็ดเบี้ย โอ้ยเบิ่งได้พี่น้อง โอ้รู้อยู่ครับซ้ำไข่ห่านล่ะพี่น้องเอ้ยครับ ปวกตาบครับปวด ขามันหวานนะพี่น้องเลยเอาขาน้ำครับขาขาหวานบ่ครับ
บ่ได้
มื้อนี้บ่ได้ขาจ่อยโอ้ยหมอมันหวานพี่น้อง
<laughs> บ่ได้ซ้ำ
หาไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อยนะครับ
เดี๋ยวเป็นหมู่กันละ
เดี๋ยวมาเนี่ยแหละครับ สามเสี้ยนนะพี่น้อง แต่ก็มันมีหมูเด้ ขึ้นมองละสองละสามเลยแต่เก่า มันให้ยังสนเธอเลยมันเบิ่งด้วย
เฮ็ดเบียร์ เฮ็ดเบียร์เฮ็ดเบียร์
อันนี้ก็เลี้ยงได้พี่น้องกินบ่ได้ครับ เห็ดเลี้ยงกันครับ แต่มันเห็ดกินนะพี่น้องนะ เราหาไปมันสิละครับหาไปก็ได้ไปครับ นั่งถ่าอยู่ห่มมันบ่ไหลมาหาคนครับเห็ด ต่อยคนยางหามันพี่น้อง เราไปสิละครับ เราหาไปแต่คอยเห็นไปครับ พี่น้องเอ้ยให้คนเอาเห็ดปวกขี้ครับ
เดี๋ยวว่าฉันเอาหลาย
นี่เห็นบ่นี่สองอันหนึ่งคนเอาบ่หมดครับสามอัน
พี่พี่เป็นถุง
โอ้ผมจะพูดถึงนี่พี่น้องไปเบิ่งมันครับ
ว่าฉันเอาหลายอยู่นี่ติ๊กมาหามัน
โอ้ย ให้คนเอาหมดพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เห็ดปวกขี้พี่น้อง โอ้ยพอเราเถอะหมู่พี่น้องเอ้ยเพิ่งเจอมันงามครับ ได้แต่ว่า มุนอุยปุยเลยครับ เอาดอกนี้น้ำ
มันมาก่อนเฮาเนาะ
ขึ้นมาก่อน
ฮะ
เที่ยวสองอันนึงอ่ะ เห็นได้ได้จังสี่ละพี่ครับพี่น้องเอ้ยเห็ดไปมันครับ นี่สามสี่ สี่อันสี่อันสี่อัน นั่นนั่น
มันเอาไปน้ำมากินสิ สูงเลย
เห็ดปวกขี้ครับ ลาไปยังล่ะพี่น้อง เจอเห็ดปวกขี้ก่อนครับ อยากมาพอพี่น้องโอ้ยครับมัน ผลบอกก้อนนี่ได้เป็นตาครับ นี่พี่สามอันหนึ่งมาเอาพี่มาเอาพี่นั่นอีก
อันนั้นเนาะเดี๋ยวเฮ็ดมานั่น
มึงเปลี่ยนพี่น้องค่อยบดเคี่ยวจนหมุนหมดเลยครับ พี่อีกสามอันหนึ่งมันน้อยหรอกวะนี่ โอ้เสียดายแต่ว่า มันจะหาเก็บ
เสียเพิ่นน่ะ
หมู่เพิ่นบ่พอเดี๋ยวนี้
หาเอาอันเพิ่นบ่ได้ละอันเพิ่นบ่เห็นละ
หารอมื้ออีกครับ รอพี่เขาจะบ่ได้บ่หมดครับ
เอานั่นเลย
ในเพิ่นบ่เอาเฮาจังเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่หนึ่งพี่น้องลอยนี่ครับ
โอ้สองอันสามอันสี่อันโอ้เพิ่นเพิ่นหลายอยู่เพิ่น
สองอัน สามอันสี่อันแม่นหมดตัวน่ะ โอ้ยแม่นหมดพี่น้อง
อืมแม่น
มันก็โพครับพี่อันหนึ่ง
ก็พอก็พอ
พี่พี่ปุ่นปุ่นปุ่นแม่นหมดเลยปุ่นแม่นหมดนี่หมดหลายเลยครับ
นี่
เอาเอาเอา
ดูมัน
แม่นหมดนี่ครับ
เอา
นี่ครับนี่แม่นหมดเลยนี่ครับ
เอาเอาเอาแกะเอาอันนี้
นี่ นี่พี่น้อง
นี่ก็แม่น
บวกกิ๊กครับ
ใส่อันนั้น
พี่นี่ป้าพี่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 
โอ้ยพุ่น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 หลายอยู่พุ่นหลาย
ฝุ่นหลายฝุ่น ฝุ่นหลายอยู่พี่น้อง
มั้ง
มันก็โผล่ขึ้นครับ
เอาไปอันนั้นเอาให้
อยู่ในป่าหนาม
เอา เอามือจกเอาลง
โอ้ยมึงเนี่ย
ไปทางนอกก็บ่ได้อีก
หนามพี่น้องหนามเยอะแนวครับโอ้ย ฟองเดียวไปพี่น้องเอ้ย
เล่นไปห้างเดียวเดียว ห้างเดียวไปห้างเดียว
เขาแห้งมาเลยครับหนาม
เอา หลานไปทางเดียว
ปุ่นอีกสองอันหนึ่ง โอ้ยน้ำน้ำน้ำพี่น้อง น้ำก็หมดเอาก็แล้วครับ ของเหี่ยวไปแล้วโอ้ เอา เอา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 ของคนพี่น้อง เก็บก็เดินนะพี่น้องเด้อน้ำครับโอ้ย เอา วิ น้ำกับของคนน้ำครับเดี๋ยวอนุญาตเข้าเดี๋ยวครับ นี่แม่งเสียวได้ปะ โอ้ยน้ำพี่น้อง
กันจะเอา
นั่นน่ะอยู่ต้นนาน่ะ
หลายอันอยู่
พูดน่ะพูดน่ะ
หลาย
เอาเสียมส่วนเอา สองสามอันต้นพี่น้อง โดนโดนจังพ่อที่นั่นครับพี่ปวกกิ๊บ เอาที่สมบัติ เอออยู่ในป่ามันเลยก็คุ้มเอาครับ
หายากละ เห็นก็ต้องเอา หายากแตกแล้ว
ปวกจิกครับกำลังงามเลยพี่น้อง ไปเลาะไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวท่านไม่บ้านมันครับ เบิ่งคุ้มเอาอยู่หันพี่น้องนี่ป่าน้ำครับ พี่น้องเอ้ยกำบอกแง่นั่นเลยครับ เอาเอาเอาใส่ นี่ป้าน้ำเลยบอกหลายแล้วครับ หารอเบิ่งอีกดูมีบ่เที่ยวครับ กดหาเบิ่งครับ มันบอกมาทางนี้จิ รอมึงกันอีกพี่น้อง หาไปสิละครับ พี่น้องครับ มาเล่มของเพิ่นเอาบ่หมดพี่น้องเอ้ยครับถึงแม่นเพิ่นเอามาขึ้นนะครับ แต่มาบางแกงหน่อยนั่นแหละครับ เห็ดปวกกิ๊กมานะ ไป เอาแล้วก็สิหาเลาะไปเบิ่งอีกแล้วครับไปเรื่อยๆครับมันจะพออีกพี่น้อง ไปหาไปมันกันเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง หลังจากเอาลงทงลงทาแล้วก็มาขึ้นโคกครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับได้เห็ดปวกจิกแน่เห็ดแกงเห็ดดินเห็ดดอนครับ เห็ดธรรมชาติเห็ดพื้นบ้านเฮาแหละพี่น้อง พอแต่ว่าได้แกง แล้ว แล้วเราง่ายจริงแหละครับ หาไปยังสิล่ะพี่น้องย่างไปกัน เดี๋ยวหาไปน้ำครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ที่ให้กำลังแรงใจทางช่องของเฮา ช่องหากินถิ่นฐานมันเฮาแหละครับ ฝากขอกำลังแรงใจจากพี่ยังน้องนะครับ ซอย ปากกาละซอย เมืองซอยแล่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องก็ต้องพี่น้องเนาะครับผม สวัสดีครับ